หลายครั้งเรามีอารมณ์ที่ยอดแย่ในอดีต แล้วเราก็เอามันมาใช้ชีวิตณปัจจุบัน สังเกตได้ยังไง มันห้ามคุณในการทำบางอย่าง อย่าไปกับคนนั้น อย่าคิด อย่าพูด อย่าแสดงออกแบบนั้น และนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดจำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณมีเสียงในหัวโผล่ขึ้นมา มันคือกลไกตามธรรมชาติของจิตใต้สำนึก เช่น อย่าทำ อย่ามี อย่าเป็น อย่าไปแสดงออกแบบนั้น ให้คุณฝึกพูดว่า ฉันกำลังรู้สึก ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณเศร้าเสียใจ คุณก็บอกว่าฉันกำลังรู้สึกเศร้า และคุณระบุชื่อของมันในขั้นตอนที่2นะครับ เช่น โอเค ตอนนี้ฉันกำลังเศร้า ฉันกำลังรู้สึกเศร้า และความเศร้านี้เรียกว่า A ฉันรู้แล้วว่า A เนี่ยคือความเศร้า แต่ฉันไม่ใช่ A เวลาที่คุณได้แสดงออกกับจิตใจบ่อยๆว่า คุณไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกนั้น คุณก็จะไม่ได้กลายเป็นสิ่งนั้น แต่หลายครั้งเรามักจะบอกว่าเราเนี่ยรู้สึกแย่กับเรื่องนั้น แม้มันจะผ่านมานานแล้ว เมื่อคุณได้กลายเป็นความรู้สึกแย่ คุณก็จะเป็นคนที่มีความรู้สึกแย่อยู่เสมอ อยู่เสมอ อยู่เสมอ จนสร้างอัตตาหรือว่าอีโก้มาปกป้องตัวเอง แต่วันนี้ทำไมคุณไม่ตื่นรู้จากเรื่องนี้ครับ เอาตัวเองแยกออกจากอารมณ์ และคุณจะกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดครับ โอป้าอีสานสวัสดีครับ